ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยบวกส.สมหมายประจำวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 ซึ่งจะทำการถ่ายทอดทางช่อง 3 เวลาประมาณสักเที่ยง 15 นาทีถึงบ่าย 2 โมงนะครับ ซึ่งหลังจากที่ถ่ายทอดช่อง 3 จบบ่าย 2 โมงบ่าย 2 โมงครึ่งผมเองก็จะพากย์ต่อจากเวทีช่อง 3 นี่แหละในรายการของช่อง 5 ซึ่งเป็นทางด้านของเกียรติเพชรเป็นคนจัดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันเสาร์ที่จะถึงนี้ผมเองก็จะพากย์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยทั้งช่อง 3 และก็ช่อง 5 นะครับนะติดต่อกันเลย 2 ช่องนะครับนะเพราะฉะนั้นสมาชิก มวยหู VIP มวยหูผ่านกล่องแล้วก็ลายเสียง VIP ต่างๆนี่ก็จะรับฟังการพากย์มวยจากในเวทีอ้อมน้อยทั้ง 2 ช่องเลยนะครับ สำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและก็ในเรื่องของการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดนะครับนะถ้าเกิดว่าผมฟันธงหลังช่างทำใบเขียวมาชนะ 4-0 ไม่ว่าช่องไหนก็ตามรับโบนัสทันที 1 กำปั้นนะครับนะสำหรับใบเขียวก็ 300 บาทนะครับนะใบเขียวก็คือมวยเด็ดฟันธงหลังช่างทุกคู่ทุกช่องนะครับนะเพราะผมเป็นมวยหู เพียงคนเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับนะที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนะครับภาคมวยด้วยสมองสมาชิกนั้นจะเสียยากนะครับนะการวิเคราะห์มวยของผมก็เลยจะละเอียดยิบในทุกประเด็นนะครับฟังผมแล้วก็สามารถเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ว่าข้อมูลมวยก่อนชกของผมที่ท่านฟังกับข้อมูลมวยก่อนชกกับมวยหูที่ท่านฟังใครมีข้อมูลมวยก่อนชกมากกว่ากันนะครับนะราคามวยไม่แตกต่างกันเพราะอยู่ในเวทีด้วยกันนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของข้อมูลมวยก่อนชกผมการันตีว่าเป็นสมาชิกผมนั้นต้องไม่เป็นสองรองใครนะครับนะเพราะฉะนั้นสมาชิกผมที่ฟังผมอยู่เนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าข้อมูลมวยของผมนั้น นำไปใช้ประโยชน์และก็ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้จริงนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับเดินเข้าตู้แล้วดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้าถ้าชอบมวยหูที่พากมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะแล้วก็มีข้อมูลมวยอะไรต่างๆที่เยอะแยะมากมายนะครับก็การอ่านทรงมวยอ่านรูปเกมบนเวทีนะครับนะสามารถที่จะวิเคราะห์ รูปเกมในยกต่อๆไปได้ว่ารูปเกมจะออกมาแบบไหนใครเก่งยกไหนใครไม่เก่งแบบไหนอย่างไรนะครับนะผมสามารถบอกได้หมดแล้วก็ส่วนมาก 8-90% ก็จะเป็นไปแนวทางที่ผมวิเคราะห์ไว้ในช่วงที่มวยชกนะครับนะผมเองภาคมวยเหมือนกับสมาชิกอยู่ในเวทีด้วยกันนะครับนะเพราะฉะนั้นในช่วงบรรยากาศการให้น้ำนี่ทีวีไม่ได้ถ่ายนี่ผมจะบอกหมดรายงานหมดครับใครหอบกว่าใครเหนื่อยกว่าให้น้ำเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นแผลแตกเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะฉะนั้นผมไม่เล่นการพนันครับนะเวลา มวยพักยกนี่ก็จะดูราคาดูอาการมวยอย่างเดียวเพราะว่าไม่ต้องไปต่อรองราคาออกตัวกับใครนะครับนะแล้วก็ภาคมวยด้วยความเป็นธรรมนะครับนะแพ้คือแพ้ชนะคือชนะภาคมวยตัวเดียวเสมอนะครับนะไม่มีภาคให้เล่นมวยทั้ง2ตัวนะใครที่ฟังมวยหูอื่นที่ภาคให้เล่นมวย2ตัวเดี๋ยวให้ต่อแดงเดี๋ยวให้ต่อน้ำเงินแบบนี้นี่ มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับนะเพราะว่าเราต่อ2ข้างหรือว่าเดี๋ยวสั่งให้เล่นแดงเดี๋ยวสั่งให้เล่นน้ำเงินนะครับนะ ของผมนี่คือภาคมวยให้เล่นง่ายที่สุดเลยนะมวยขึ้นไปนี่สั่งให้เล่นเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเล่นมวยก่อนนี่จะได้ราคาดีแต่ถ้าเกิดว่าไปเล่นตอนยก3เป็นต่อ 4-5-1 เราก็จะต้องไปเกทับรับแดกในเรื่องของราคานะชนะก็ดีไปครับแต่ถ้าเกิดว่าเสียก็ถือว่าจะเสียเปรียบมากๆนะครับนะชี้เลื่อนก่อนชกนี่อาจจะต้องทำข้อมูลมาเป็นอย่างดีแบบผมถึงจะชี้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ต้องการมวยหูที่ชี้เลื่อนก่อนชกทำข้อมูลมาอย่างดีก็มีผมน่าจะมีผมที่น่าจะมีข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นฟังผมวิเคราะห์มวยแล้วอาจจะไม่ต้องไปฟังคนอื่นอีกแล้วนะครับนะเพราะว่าข้อมูลของผมนั้นครบถ้วนในทุกประเด็นจริงๆนะครับนะมวยหูผมพากย์เองคนเดียวครับนะเสาร์อาทิตย์ก็มวยหู VIP นะครับนะตอนนี้นี่ถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับนะผมเองก็สามารถที่จะเพิ่มเครื่องได้เรื่อยๆนะครับนะก็สามารถสมัครมาได้เลยการันตีว่าพกเครื่องของท่านเข้าในเวทีอย่างแน่นอนนะครับนะเพราะว่าเครดิตของผมนั้นสำคัญมากนะครับมวยหู VIP พกเครื่องเข้าไปพากย์ในเวทีก็เดือนละ 1,500 บาทนะครับมวยหูผ่านกล่องนะครับนะมวยผ่านกล่องก็เดือนละ 1,000 บาท สัปดาห์ละ 300 บาทแล้วก็วันละ 200 บาทฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ 600 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังช่อง 7 ช่องเดียวนะครับนะเป็นมวยหูอย่างเดียวนะครับช่อง 7 ช่องเดียวก็ 100 บาทนะครับนะช่อง 7 ช่องเดียว 100 บาทนะครับ สำหรับลายเสียงก็เป็นลายเสียง VIP พกเครื่องเข้าไปพากย์ในเวทีใช้เน็ต 5G นะครับความไวเน็ต 5G นี่เฉพาะค่าเน็ตนี่ 1,290 บาทนะครับนะผมเองก็ ใช้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับสมาชิกลายเสียงการันตีว่าเป็นรองมวยหูผ่านกล่องเพียงเล็กน้อยจะไวกว่าลายเสียงของคนอื่นในตู้ทั้งหมดเลยนะครับนะเพราะว่าของผมพูดจากปากและถึงหูสมาชิกเลยไม่ต้องเดินทางไปผ่านกล่องนะครับนะพูดจากปากถึงหูสมาชิกพูดจากปากถึงหูสมาชิกใครเน็ตไวคนนั้นก็จะไวไปด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเน็ต การฟังลายเสียงซึ่งเป็นวิดีโอที่บันทึกไว้นะครับนะลายเสียง 5G มันจะ บันทึกเสียงไว้ประมาณเศษ1ส่วนล้านวินาทีนะครับนะแล้วก็กระจายไปให้กันเน็ตที่ไวกว่าเพราะฉะนั้นใครเน็ตที่ไวกว่าก็จะได้ฟังก่อนใครที่เน็ตรองลงมาก็จะได้ฟังตามลำดับถัดไปนะครับนี่คือการทำงานของลายเสียงนะครับ รายเสียงก็ฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็400 บาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะสมัครกันได้นะครับ ID Line ของผม happyball2016 อยู่ใต้คลิปทุกครั้งเบอร์โทรก็ 0827511988 0827511988 สามารถที่จะโทรสมัครกันได้นะครับก็ สมาชิกที่จะสมัครประเภทรายสัปดาห์หรือว่ารายวันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็อยากจะให้สมัครให้เสร็จภายในวันศุกร์นะครับเนื่องจากว่าวันเสาร์ผมต้องรีบเดินทาง ไปที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนะ ซึ่งอยู่ไกลกับผมมากๆเลยนะครับแต่ผมก็จะเดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกนะครับถ้าเกิดว่าท่านโทรมา สมัครไว้เรียบร้อยตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยการันตีว่าได้ฟังผมพากย์แน่นอนนะครับนะสัปดาห์ที่ผ่านวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประมาณ20กว่าคนนะครับนะสมัครช้าไม่ทันเครื่องเต็มแต่ว่าสัปดาห์นี้ผมก็เพิ่มเครื่องให้อีกนะครับนะเพิ่มเครื่องให้อีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านเองก็จะต้องรีบรักษาผลประโยชน์นะรีบโทรสมัครกันให้เสร็จไวๆนะครับนะการันตีว่ามีราคาให้ฟังเสาร์อาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเทวฤทธิ์ TKP ยิมพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินมงคลเพชรสมงคลการช่างมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงเทวฤทธิ์ TKP ยิมก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบนะครับจะเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดทรงมวยก็เพศฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกกับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแรงอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับนะโดยเฉพาะลูกเตะก้านคอนั้นเก่งมากๆเลยครับแล้วก็มีประมิศอกประกบในนี่ประกบในก็กดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะแต่ว่าไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่นะวงในก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยแต่ว่าหัวจิตใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเทวฤทธิ์ปัจจุบันอายุ 17 ปี 166 เซนติเมตรจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยในชกมาประมาณสัก 60 กว่าครั้งเวทปล่อยๆก็อยู่ประมาณสัก 55 กิโลกรัมนะครับเวทชกประจำก็ 115 ปอนด์ ปี 66-67 ที่ผ่านมานี่ชกไปแล้ว 8 ครั้งนะ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับนะชนะ 6 นะชนะ 6 แล้วก็แพ้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเป็นการชนะน็อก1ครั้งแล้วก็แพ้น็อก1ครั้งด้วยนะครับนะชกเวทีมวยกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 10 ครั้งชนะน็อกคู่ชก1ครั้งยกที่3แล้วก็แพ้น็อก1ครั้งในยกที่1นะครับชกที่ช่อง3มาแล้ว3ครั้งก็ชนะทั้ง3ครั้งด้วยนะครับนะถือว่าชกช่อง3เก่งนะ แล้วก็ชนะน็อกคู่ชกในยกที่3มานัดล่าสุดด้วยนะครับนะ <coughs> ทางด้านของเทวฤทธิ์นี่ก็ชนะน็อกเตะก้านคอชนะน็อกคู่ชกยกที่3มาเมื่อวันที่13นะครับนะวันเสาร์ที่13ก็คือวันเด็กที่ผ่านมาเนี่ยครับมกราคมนะวันนั้นเตะก้านคอ นับ8ในยกที่2แล้วก็เตะอีกทีก็ เตะก้านคออีกทีในยกที่3ก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองมงคลเพชรสมงคลการช่างก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยนะทรงมวยนี่ก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสุรุดันยาน5ยกระบุญของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมเป็นมวยที่ชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าโดนหนักๆแรงๆก็มีว่าเรรวนชวนเสียวไส้ได้ตลอดเกมนะครับเพราะฉะนั้นหัวจิตหัวใจหรือว่าธาตุมวยผมดูว่าเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างปัจจุบันอายุ18 ปีก็สูงประมาณสัก180 เซนติเมตรนะครับนั่นก็ดูว่าจะสูงกว่าชัดเจนจากขอนแก่นกระดูกมวยก็ประมาณสัก 5-60 ครั้งปล่อยๆ55 กิโลกรัมเท่ากันเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสัก115 ปอนด์นัดนี้ชก116ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆของทั้งคู่นะครับ ปี 6667 นะครับนะทางด้านของมงคลเพชรก็ชกไปทั้งหมดนี่ก็10 ครั้งนะก็ถือว่าชกเยอะนะครับนะก็ชนะ5 ครั้งเป็นการชนะนก4 ครั้งเลยนะ เป็นการชนะนก4 ครั้งในยกที่ 2 3 มากที่สุดแล้วก็แพ้5 ครั้งเป็นการแพ้นก3 ครั้งภายใน3 ยกมากที่สุดเช่นกันเพราะฉะนั้นทางด้านของมงคลเพชรนี่น็อกเขาได้และก็แพ้น็อกได้ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็20 ครั้งชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงถึง9 ครั้งแหละแล้วก็แพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง3 ครั้งนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมา1 ครั้งนะก็เป็นทางด้านของฝ่ายแดงเทวฤทธิ์เป็นฝ่ายเตะก้านคอนะครับนะเตะก้านคอชนะน็อกไปนะครับทีนี้มวยคู่นี้ทางด้านของเทวฤทธิ์เนี่ยการเขาเรียกว่าการป้องกันตัวหรือว่าการออกอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะผมดูว่าจะดีกว่าป้องกันตัวดีกว่านะครับนะสุดท้ายฝ่ายแดงนี่ก็เดินเดินเข้าหาจริงนะแต่ว่ารับอาวุธกองถึงตัวนะครับไม่ค่อยมีอาวุธนำเท่าไหร่แล้วก็แขนเนี่ยจะตกนะเวลาเตะนี่แขนจะตกนะครับนะแขนจะตกตลอดเลยเพราะนั้นก็เปิดช่องทางให้ทางด้านของเทวฤทธิ์นั้นเตะก้านคอตลอดเลยนะครับนะก็โดนไป2ทีครับนะโดนไป2ทีก็ถึงกับแพ้นอกไปมาเจอกันใหม่รูปเกมคงไม่ต่างไปจากเดิมนะครับทางด้านของมงคลเพชรต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาส่วนด้านเทวฤทธิ์ก็คอยตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้นะครับนะดูว่าเตะแม่นๆนะครับอาวุธมวยนี่หนักแรงแล้วก็ธาตุมวยดีกว่านะครับนะก็น่าจะมีโอกาสที่จะลุ้นลำดับนับได้ก่อนส่วนทางด้านของมงคลเพชรซึ่งมีอาวุธมวยที่หนักแรงแต่ว่าไม่ได้เน้นนะครับนะก็ออกไปเรื่อยนะครับนะผมเชื่อว่าถ้าจะมีการน็อกกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นทางด้านของฝ่ายเทวฤทธิ์ที่จะมีโอกาสชนะน็อกมากกว่าเพราะว่าทางด้านของมงคลเพชรเป็นมวยที่ป้องกันตัวไม่เป็นและก็โดนหนักแรงมีวัวเปรวนชวนเสียวไส้ได้ตลอดเกมนั่นเองนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของเทวฤทธิ์ TKP ยิม คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงมนัสต่อแย้มสวนพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับมวยคู่นี้ทางด้านของมนัสจะชก115ปอนด์ต่อน้ำหนัก2ปอนด์ให้ทางด้านของเพชรอันดา ที่ชกพิกัด117ปอนด์นะครับทางด้านของมนัสต่อแย้มสวนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งใน ชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับนะแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่ต้องบอกว่ายังเป็นรองทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอยู่นะครับนั่นก็คือประเภทน็อกเขาได้ แล้วก็ถ้าโดนหนักแรงก็แพ้น็อกได้ด้วยเช่นกันนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านมนัสต่อแย้มสวนปัจจุบันอายุ 21 ปี 168 เซนติเมตรจากนครศรีปล่อยๆก็ 55 กิโลกรัมนะครับเวทชกประจำก็ 115 116 ปี 66 ในชกไปแล้ว 4 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อกทั้ง 2 ครั้งในยกที่ 3 4 และก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่14 ครั้งชนะน็อกก็ชก 4 ครั้งในยกที่ 3 4 มากที่สุดและก็แพ้น็อกก็ชก 4 ครั้งในยกที่ 3 4 มากที่สุดเช่นกันนะครับตามพยานสิริการแพ้น็อกชนะน็อกนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่ผมให้ความสำคัญมากนะครับที่ผมนำมาเสนอให้ท่านรู้ให้ท่านทราบเพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่ามนัส น็อกเขาได้และก็แพ้น็อกเขาง่ายด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของหัวใจของนักมวยการแพ้น็อกนี่สามารถนำมาเทียบเคียงวัดหัวใจได้นะครับทางด้านของมนัสนี่ชกที่ช่อง3มาแล้วทั้งหมดนี่ก็2ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่3และก็แพ้คะแนน1ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ประเภทโดนหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดันยัน5ยกรับวุธของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับในวงนอกก็คงจะคู่ขี้สูสีแต่ว่าวงในก็คงจะสู้กันสนุกเลยเพราะทั้งคู่เป็นมวยที่ชกวงในเก่งนะครับนะสำหรับทางด้านของเพชรอันดาในเวลาประกบในก็กดแขนไล่แขนแต่งตัวเล็กสู้เข่าในก็ถือว่าล็อกคอตีแล้วก็มีขวางหน้ายัดไส้นี่แรงมากนะครับนะเป็นมวยที่ไม่ต้องขึ้นคอก็ตีเข่าได้นะครับซึ่งแตกต่างจากทางด้านของมนัสที่จะต้องเป็นมวยปล้ำรัดฟัดตีขึ้นคอถึงจะตีเข่านะครับนะเพราะฉะนั้นเข่าในผมดูว่าทางด้านของเพชรอันดาก็ไม่แพ้เช่นกันนะครับนะแต่ว่ามวยคู่นี้ก็มีความแตกต่างในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรอันดาปัจจุบันอายุ 18 ปีก็อ่อนกว่าทางด้านของชกนี่3 ปีสูง 170 ก็สูงกว่าประมาณสัก2เซนติเมตรก็ดูว่าจะได้ลอยจากจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาคใต้ด้วยกันนะภาคใต้ด้วยกันนะชุมพรนี่ก็ถือว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้นะครับก็ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยจะน้อยกว่านะครับประมาณ53กิโลกรัมนะน้อยกว่า2กิโลนะครับ เวทชกประจำนี่ก็อยู่ประมาณสัก109ปอนด์นะแต่ว่าทางด้านของตัวนักมวยนี่ก็หายไปนานประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับก็เลยกลับมาภาคใหม่ในชกที่พิกัด117ปอนด์ซึ่งผมเองก็มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่านักมวยมีรูปร่างสูงยาวใหญ่ก็คือบีบน้ำหนักมาตลอดคุมน้ำหนักมาตลอดแต่ว่าพอหายไปก็กลับมาชกใหม่นี่เพิ่มเวทขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับนะก็ปี66นี่ชกไปแล้วทั้งหมดนี่ก็8ครั้งนะครับนะก็ชนะ4เป็นการน็อก2ครั้งในยกที่3กับยกที่5แล้วก็แพ้4ครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็20ครั้งนะก็ดูว่าจะมากกว่าทางด้านของฝ่ายแดงซึ่งทางด้านฝ่ายแดงก็หยุดหายไปนานนะครับนะกลับมาชกใหม่ก็4ครั้งส่วนทางด้านของเพชรอันดานี่ก็ชกสม่ำเสมอแต่ว่าช่วงหลังนี่ก็หายไปแล้วก็กลับมาก็เพิ่มเป็นพิกัดมา117นะครับ ทางด้านของเพชรอันดาชกเมืองกรุง20ครั้งชนะน็อกคู่ชกนี่3ครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของเพชรอันดาน่าจะสู้ยัน5ยกนะครับทางด้านของเพชรอันดาก็ชกที่ช่อง3มาแล้วทั้งหมดนี่ก็5ครั้งนะก็เป็นถือว่าชกที่ช่อง3นั้นเก่งมากๆนะครับนะชก5ครั้งก็ชนะทั้ง5ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่3กับยกที่5ด้วยนะครับนะกระดูกมวยนี่ก็เข้าเวทีเมืองกรุงมาตั้งแต่ปี63เช่นกันการชนะการชกเวทีเมืองกรุง20ครั้งชนะถึง14ครั้งก็เท่ากับเทียบเคียงได้เท่ากับ 70% นะครับนะแต่ว่าก่อนที่หายไปนั้นแพ้2นัดนะครับนะก็คือแพ้ทางด้านของเพชรตวนเป๊ซึ่งถือว่าเป็นมวยเก่งในรุ่น8 9 0 8 0 9 และก็ล่าสุดแพ้ให้ทางด้านของกำปั้นทองนะครับนะซึ่งกำปั้นทองก็ถือว่าเป็นตัวเอกในรุ่นนี้เช่นกันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ทางด้านของมนัสนี่จะมีสถิติการชนะในเวทีเมืองกรุงก็คืออยู่ที่ 57% นะครับนักสื่อชนะอยู่ที่ 51% ส่วนทางด้านของฝ่ายเพชรอันดามีสถิติการชนะถึง 70% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเคยตามรุ่นตามเชียร์เพชรอันดาก็จะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์ได้มากกว่านะครับนะการเจอกันนัดนี้ก็ในเรื่องของพิกัดน้ำหนักนี่ผมดูว่าทางด้านของมนัสจะชกอยู่ที่เวทประจำกว่านะครับนั่นก็คือแต่ว่าก่อนที่จะกลับมาเนี่ยก็ชกอยู่ประมาณนี้แหละนะ106 107 108 109แต่ว่าพอกลับมาก็ขึ้นมาชกประมาณสัก112 113 116นะครับนะของทางด้านของมนัสส่วนเพชรอันดาเนี่ยกลับมาในชก117นะวันนี้ได้2ปอนด์ผมดูว่ารูปร่างของเพชรอันดานั้นสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนนะส่วนทางด้านของมนัสก็คงจะเป็นนักมวยตัวเล็กนะครับนะคู่นี้ขึ้นไปในรูปร่างแตกต่างกันชัดเจนนะครับมาว่ากันที่อาวุธมวยนะทางด้านของมนัสนี่ก็คงจะ วงนอกก็คงจะคู่ขี้สูสีวัดกันที่วงในนะครับนะมนัสต้องขึ้นคอทางด้านของเพชรอันดาถึงตีเขาได้ส่วนทางด้านของเพชรอันดาเป็นมวยที่มีเข่าโยนแทงกระโดดเข่าแทงแล้วก็ขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนะครับแทงและพับแทงและคาคู่ต่อสู้นี่โต้คืนยากแน่นอนต้นๆคงจะคู่ขี้สูสีปลายๆก็วัดกันที่สภาพร่างกายใครแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะทางด้านหัวจิตหัวใจนี่ผมดูว่ามนัสเป็นรองเมื่อก่อนนี้ก็แพ้น็อกง่ายนะครับนะโดนนิดหน่อยๆก็แพ้น็อกง่ายเป็นนิดส่วนทางด้านของเพชรอันดาเป็นมวยที่ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนชกที่ช่อง3ไม่เคยแพ้ใคร5ครั้งรวดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นถือว่าชกที่ช่อง3นั้น คุ้นชินกว่านะครับนะเกิดจากช่อง3ส่วนด้านของมนัสนั้นเมื่อก่อนนี้ก็ชกจูเกียรติเพชรนะครับนะเพิ่งกลับมาชกที่ช่อง3ได้2ครั้งความคุ้นชินเวทีก็ผมดูว่าเพชรอันดาดีกว่านะครับนะมวยคู่นี้ฟัดกันไปฟัดกันมาไปมาผมก็ยังดูว่าทางด้านของเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าเพราะไม่เคยแพ้น็อกใครตัดในเรื่องของการแพ้น็อกออกไปได้ส่วนทางด้านของมนัสนั้นก็ไม่แน่นะครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายถ้าเกิดว่าโดนเข่ายัดไปสัก3 4 5 ทีนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรอันดานั้นขวางหน้ายัดไส้แรงลึกทั้งสิ้นนะครับนะเพราะเป็นมวยรูปร่างสูงยาวก็มีโอกาสที่สะดุ้งหรือว่าทิ้งตัวได้เช่นกันนะครับนะวัดกันไปว่านาเรื่องหัวใจก็ยังชอบไปเรื่องของเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับนะดูว่าอย่างน้อยๆเป็นรองก็พลิกเป็นต่อให้ออกตัวได้อย่างแน่นอนนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรจักจั่นช5พยัคฆ์พบกับทางด้านของฝ่ายนวลทูมอโรอีลิทกรุ๊ปนะครับนำมวยคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับนะแทนคู่ของทางด้านวูคองกับทางด้านของนาวาเอกนะครับ ทางด้านของเพชรจักจั่นก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปีตไหนชกวงนอกวงในนี่ก็ถือว่าเก่งใกล้เคียงกันนะช่วงหลังนี่วงในก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับสำหรับทางด้านของเพชรจักจั่นนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทูมอโรอีลิทกรุ๊ปนะครับนะก็ทูมอโรก็เป็นมวยซ้ายเช่นกันนะรูปร่างนี่ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้กับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมฟอร์มนี่กำลังสดกำลังแรงมากๆชนะมา4ไฟต์ติดต่อกันถือว่าสภาพร่างกายนั้นดูว่าจะดีกว่าทางด้านของคู่ชกด้วยนะครับมวยคู่นี้จะชกกันที่พิกัด120 ปอนด์นะครับนะก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆของทั้งคู่นะแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเพราะว่าเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันใครมาคุมน้ำหนักมาดีกว่าก็มีโอกาสที่จะได้เปรียบในเรื่องของ สภาพร่างกายนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านทูมอโรอีลิทกรุ๊ปในปัจจุบันอายุ 21 ปีนะครับนะก็ถือว่าอายุเท่ากันนะ165 ก็ต่ำกว่าประมาณสัก 5-6 เซนจากบึงกาฬนะครับปล่อยๆ58 กิโลกรัมเท่ากันเวทชกประจำนี่ก็อยู่ประมาณสัก 118-120 ปอนด์นะครับปี 66 นี่ชกไปได้ 7 ครั้งก็ ปี 66-67 นี่ชกไปแล้วทั้งหมดนี่ 11 ครั้งนะครับนะก็ชนะ 5 แล้วก็แพ้ 6 เป็นการแพ้นอก 1 ครั้งในยกที่ 1 นะชกที่ช่อง 3 มาแล้ว 4 ครั้งก็ถือว่าเก่งเช่นกันนะครับชนะ 3 แล้วก็แพ้ 1 ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของเพชรจักจันนี่ก็อายุ 21 ปี 172 เซนจากศรีสะเกษปล่อยๆ58 กิโลกรัมเท่ากันเวทชกประจำก็ 120 ปอนด์นะครับปี 667 นี่ชกไปแล้ว 12 ครั้งนะก็ชนะ 9 แพ้ 3 นะครับนะชนะ 9 นี่ก็น็อกคู่ชก 1 ครั้งก็ถือว่า อาวุธมวยก็ไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับนะแล้วก็แพ้ 3 ครั้ง เป็นการแพ้น็อก2ครั้งในยกที่ 3 4 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่40 ครั้งนะก็ชนะน็อกยก2ครั้งในยกที่ 2 3 ก็แสดงว่าอาวุธมวยนั้นไม่หนักนะครับผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของทูมอโร่ได้นะครับแล้วก็เคยแพ้แล้วก็แพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงถึง 8 ครั้งในยกที่ 3 4 มากที่สุดนะครับนะชกที่ช่อง 3 มาทั้งหมดที่ 9 ครั้งก็ชนะ 5 แพ้ 4 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับนะชนะ 5 เป็นการชนะคะแนนทั้งหมดแต่ว่าการแพ้ 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อกถึง 2 ครั้งในยกที่ 3 4 นะครับเคยชนะคู่ชกมาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 66 วันนั้นชกพิกัด 118 ปอนด์ที่เวทีมวยราชดำเนินก็ 4 ยกก็ดูว่าคู่ขี้สูสีนะอาวุธมวยนี่ผมดูว่าเวลาปล้ำฟัดรัดในกันเนี่ยวันนั้นเนี่ยทางด้านของทูมาโร่ก็ไม่ได้แพ้อะไรนะครับนะแทงยัดไส้แต่ละทีนี่ทางด้านของเพชรจันทร์ในสะดุ้งไปสะดุ้งมานะครับนะแต่ว่าบรรยากาศเสียงเชียร์อะไรต่างๆนี่มันอยู่ที่เพชรจักจันทร์หมดนะครับนะทำให้รูปเกมจะต้องเป็นฝ่ายเดินจนแพ้ไปในยกที่5นะครับนะเวทีได้ดำเนินเป็นเวทีใหญ่นะครับเวที 7 เมตรนะครับนะส่วนทางด้านของเวทีอ้อมน้อยเวทีมวย 5 เมตรเพราะฉะนั้นพื้นที่นี่จะแตกต่างกันมากๆเลยนะครับนะทางด้านของเพชรจันทร์คงจะหนีลำบากครับเพราะว่าหนีก็หลังติดเชือกหนีก็หลังติดเชือกนะครับรูปเกมนี้คงไม่ต่างไปจากเดิมนะทูมาโร่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะครับ สภาพร่างกายช่วงหลังนี่เพชรจันทร์หลังจากที่ได้ยอดมวยแล้วก็แพ้นี่ก็ดูว่าตัวนักมวยก็ค่อนข้างที่จะขาดความมั่นใจนะครับนะส่วนทางด้านทูมาโร่นี่ชนะมา4ไฟติดนะครับสภาพร่างกายดีนะมวยนี่สู้ตลอดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็ขอสวนทั้งประเทศนะผมสวนทั้งประเทศก่อนมวยชกเลยว่าผมชอบไปที่ด้านของทูมาโร่อีดิทกรุ๊ปนะครับนะมวยคู่นี้วัดกันที่สภาพร่างกายเพราะว่าเป็นมวยซ้ายเจอมวยซ้ายด้วยกันนะครับนะไม่ต้องคิดอะไรมากใครสภาพร่างกายดีกว่านะชกที่ช่อง3นะครับมวยเดินจะได้เปรียบนะเพราะฉะนั้นผมอ่านว่ารองทูมาโร่ไว้น่าจะมีราคาให้ออกตัวได้นะครับเผลอๆปลายๆสภาพร่างกายดีกว่าแข็งแกร่งกว่าก็เอาชนะได้เลยนะครับนะช่อง3นัดนี้ท่านผู้ชมในเวทีเยอะมากๆนะครับนะเพราะว่ามวยหูทุกคนจะเดินทางไปภาคที่เวทีแห่งนี้กันทั้งหมดเลยนะครับนะเพราะเสียงเชียร์เฮดังๆดังๆนี่ผมเชื่อว่าน่าจะ ค้าคำนี้กันไปได้และสุดท้ายก็น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ด้วยสภาพร่างกายหัวจิตหัวใจที่ดีกว่าด้วยนะครับที่ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของ Tomorrow Edit Group แบบสวนทั้งประเทศไม่กลัวหน้าแตกกันไปเลยนะครับ คู่ที่ 4 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงดีแลนด์บลูทรีภูเก็ตมวยไทยพัฒนาฝ่ายน้ำเงินจากเพชรผู้ใหญ่พรชัยท่าสารามวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์สำหรับทางด้านของดีแลนด์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะประเภทสูงยาวเสาโทรเลขเลยนะก็สักยันเต็มตัวนะครับนะหลังนี่จะมากกว่าหน้าหน่อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการรุดทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะแล้วก็อาวุธมวยเยอะด้วยนะครับมีหมัดมีศอก มีกระโดดเข่าลอยนะครับนะมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงเตะขาเจาะยางนี่ก็ถือว่าเจ็บเลยนะเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงแล้วก็หัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่า 100% นะครับสำหรับทางด้านของดีแลนด์นี่ก็เคยชกอยู่ที่ราชดำเนินน็อกเอาท์นะครับราชดำเนินรายการน็อกเอาท์ RWS นะครับนะปัจจุบันนี้ก็อายุ 23 ปีจากประเทศออสเตรเลียแต่ว่ามีภรรยา เป็นคนไทยแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินจากเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่พรชัยท่าสาราก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในเจนรองนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกได้เก็บการวุฒินี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีท่านนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยดีแต่ว่าหยุดไปนานนิดหนึ่งนะครับนะสภาพร่างกายก็ดูว่าจะเป็นรองในเรื่องของส่วนสูงก็ดูว่าจะเป็นรองชัดเจนด้วยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับนะทางด้านของดีแลนด์นี่ก็ชกอยู่ที่ราชดำเนินอะไรต่างๆนี่ก็แล้วก็ผู้สนับสนุนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยตัวใหญ่มวยฝรั่งเป็นมวยด้วยนะดีแลนด์นี่ไม่ใช่ไม่เป็นมวยนะครับเป็นมวยด้วยแล้วก็อาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะครับนะเข่านี่แทงเจ็บเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของดีแลนด์ซึ่งเป็นมวยทรงเดินนะครับนะทางด้านจักรเพชรก็คงจะต้องถอยตั้งรับจับทางเดินมาตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับนะเข้ามวยออกเดินออกนำก่อนนะครับนะก็คือดีแลนด์นะครับนะมวยขึ้นเวทีไม่ต้องคิดมากครับนะฟังมวยหูแฮปปี้มวยไทยวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับนะให้เข้าดีแลนด์ก็เข้าไปเลยครับนะมวยไหว้ครูก็ใส่ไว้ที่ดีแลนด์เลยนะครับนะมีโอกาสลุ้นรอนหลับนับล็อกได้ก่อนหรือว่ามีราคาดีๆ451ให้ออกตัวได้ก่อนเพราะว่าคู่ที่4นั้นชอบพลิกเป็นประจำนะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของดีแลนด์บลูทรีภูเก็ตมวยไทยนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการมวยช่อง3ซึ่งผมเองก็จะเดินทางไปภาคในเวทีช่อง3ต่อด้วย ช่อง5นะครับนะต่อด้วยช่อง5อีก4คู่นะครับนะสำหรับ วันเสาร์นี้ก็สมาชิกผมก็คงจะสนุกกันเลยนะครับท่านใดที่ต้องการอาจจะเป็นสมาชิกนะครับนะก็สามารถสมัครได้นะครับนะ เบอร์โทรก็ 0827511988 รีบๆสมัครกันนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ